สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูผลโหวตรถที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดแห่งปี 2021 นะฮะ ในฝั่งที่เป็นรถกระบะและก็รถ PPV นะครับ สำหรับการโหวตครั้งนี้นะครับก็เป็นการโหวตภายในช่องของกันณ์ เรสซิ่งนะครับอาจจะเป็นทางด้านของคะแนนโหวตคะแนนโหวตทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 8,500 คะแนนนะครับทางฝั่งของรถกระบะ และทางด้านของกลุ่มรถ PPV นะครับอยู่ที่ 8,600 คะแนน ต้องบอกว่าเป็นคะแนนโหวตที่สูงสุดมากๆเลยนะครับในหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะรวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ17,000 คะแนนได้เลยนะครับว่าอย่างนั้น เดี๋ยวทางกันณ์ เรสซิ่งจะพามาไล่เรียงนะครับว่ารุ่นไหนนะครับได้รับคะแนนโหวตที่ประมาณเท่าไหร่กันบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากทางด้านของฝั่งรถกระบะก่อนนะครับ ทางด้านของรถกระบะเนี่ยในรถที่ได้คะแนนโหวตที่อันดับ 5 นะครับมีทางด้านของ Navara BT50 และก็ MG Extender คะแนนโหวตอยู่ที่ 7%นะครับ สำหรับคะแนนโหวตทั้งหมดนะครับถ้าเกิดพามาไล่เรียงก็อยู่ที่ประมาณนะครับ595 คะแนนนะฮะสำหรับทั้ง 3 รุ่นนี้กันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตเอามารวมกันนะครับ เพราะว่าทางด้านของการจัดโหวตเนี่ยเขาจัดได้แค่ประมาณ 5 ช่องเท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ทางด้านของทั้ง 3 รุ่นนี้พามารวมกันนะฮะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้นะครับทั้ง 3 ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะฮะแต่ว่าอาจจะมียอดขายยังไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าว่าทั้ง 3 รุ่นนี้นะฮะจะทำยอดขายพุ่งขึ้นมาได้มั่งไหมนะครับสำหรับคะแนนโหวตอยู่ที่อันดับ 5 นะครับมี Navara มี BT50 แล้วก็มีทางด้านของ MG Extender ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับก็คือ Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton นะครับได้คะแนนโหวตอยู่ที่ 8%อยู่ที่ประมาณนะครับ680 คะแนน ต้องบอกว่าเป็นคะแนนโหวตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับทางด้านของ Mitsubishi Triton เองก็เป็นรูปหน้าตาแบบต้องบอกว่าใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะฮะแต่ก็ยังดูไม่เก่านะครับยังดูทันสมัยมากๆอยู่สำหรับปีนี้นะฮะทางด้านของปลายปีนี้ Mitsubishi Triton นะครับเข้ามาในแนว Ralliart นะครับโอ้โหต้องบอกว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยดูดุดันขึ้นเยอะเลยนะฮะโอ้โหแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งนะเข้ามาแต่ต้องบอกว่ามาแต่ลายสติกเกอร์นะครับแหมเสียดายถ้าเกิดใส่สมรรถนะหรือใส่อะไรมาให้เซอร์ไพรส์น่าจะมันกว่านี้แน่นอนสำหรับ Mitsubishi Triton นี่มาดูทางด้านของคะแนนโหวตที่อันดับ 3 นะครับทางฝั่งของรถกระบะก็คือ Ford Ranger Ford Ranger มีผลโหวตอยู่ที่ 21% นะครับคะแนนโหวตอยู่ที่ประมาณ 1,785 คะแนน ทางด้านของ Ford Ranger นะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเป็นโฉมปัจจุบันนะครับย้ำอีกรอบหนึ่ง แฟนๆนะฮะชมยังไม่แหมไม่ขาดสายจริงนะครับสำหรับทางด้านของตัว Ranger ตัวนี้นะครับเรื่องของสมรรถนะนะฮะเรื่องของรูปร่างหน้าตาก็ยังบอกว่าดูดีอยู่นะครับทางด้านของ Ford Ranger ตัวนี้นะฮะใช้มาหลายปีแล้ว แล้วทางด้านของปีหน้า Ford Ranger เขาจะมีโมเดลใหม่ออกมานะครับโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้ขนาดตัวเก่านะ ยอดความนิยมก็ยังไม่ตกสักเท่าไหร่นะฮะยอดขายก็ถือว่าทำได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ปีหน้าน่าจะเปรี้ยงอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของ Ford Ranger ทีนี้มาดูทางด้านของคะแนนโหวตที่อันดับ 2 นะครับ ก็คือทางด้านของ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo นะครับได้คะแนนโหวตสูงเลยนะฮะอยู่ที่ 27%เลยนะครับ คะแนนโหวตอยู่ที่ 2,295 คะแนนนะครับสำหรับทางด้านของ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo ปีนี้นะครับทำยอดขายต้องบอกว่าจริง ๆ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับโอ้โหยอดขายแบบทะลุหมื่นแทบทุกเดือนเลยนะฮะแต่ว่าทางด้านของแหมคู่แข่ง ตัวฉกาจนะครับก็คือ D-Max D-Max ปีนี้มาดีจริงๆนะครับก็ต้องยอมรับนะครับแต่ทางด้านของเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่องสมรรถนะเรื่องความนิยมนะครับภายในช่องกันณ์เรสซิ่งเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของ Toyota Hilux Revo เองนะฮะก็แหมได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับรูปร่างหน้าตาสวยนะฮะแล้วก็ทางด้านของตัวล่าสุดนะฮะก็มีทางด้านของ GR Sport ก็คือใส่ชุดแต่งนะครับดูดีมากๆเลยสำหรับปีนี้นะครับก็ต้องรอดูปีหน้านะครับว่าทางด้านของ Toyota Hilux Revo จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้เราดูอีกนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของผลโหวตอันดับหนึ่งนะครับทางฝั่งรถกระบะก็คือ Isuzu D-Max Isuzu D-Max มีผลโหวตนะครับอยู่ที่ 36%เลยนะครับภายในช่องกันณ์เรสซิ่งคะแนนโหวตอยู่ที่ประมาณ 3,315 คะแนนนะครับ อันนี้คือเอามาหารจากที่จำนวนโหวตทั้งหมดนะครับคะแนนโหวตทั้งหมดอยู่ที่ 8,500 คะแนนนะครับ ทั้งฝั่งของรถกระบะเนี่ยปีนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าเป็นทางด้านของ Isuzu D-Max อีกปีหนึ่งนะครับคือรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวเนี่ยนะฮะที่เปิดตัวออกมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงแรก ๆเลยนะครับ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยอดขายเป็นอันดับหนึ่งแทบจะตลอดเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งซึ่งเป็นปีทองของ Isuzu นะฮะอันนี้ถ้าเกิดนับผลโหวตนะตอนนี้ D-Max นะครับ2ปีติดต่อกันแล้วนะครับมาที่ช่องกันณ์เรสซิ่งเนี่ยคือปี 2020 และ 2021 นะครับเป็นผลโหวตอันดับ1นะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าทางด้านของ Isuzu D-Max จะเป็นแชมป์อย่างนี้ได้อีกยาวไหมนะฮะแต่ว่าดูจากทางด้านของยอดจองภายในงาน Motor Expo เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหน่าจะแชมป์ไปอีกสักระยะหนึ่งแน่นอนนะครับทีนี้มาดูทางด้านของรถอีกกลุ่มนึงนะครับที่ทางช่องกันณ์เรสซิ่งเปิดโหวตเอาไว้นะครับก็คือทางด้านของกลุ่มรถ PPV นะครับรถ PPV ก็ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันกับรถกระบะนี่นะครับเขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนนั่นปรับเปลี่ยนนี่นะฮะพามาดูที่อันดับ 5 นะครับของผลโหวตรถ PPV นะครับเริ่มต้นจากที่ทางด้านของ Nissan Terra Nissan Terra นะครับได้คะแนนโหวตอยู่ที่ 10%นะคะแนนโหวตประมาณนะครับอยู่ที่ 860 คะแนนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของนิสสันตัวแบบต้องบอกว่าเป็นตัวใหม่นะฮะนิสสันเทอร่าแต่ว่าทางด้านของความนิยมเนี่ยตอนนี้นะครับก็อาจจะยังแบบกระเตื้องไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูอีกสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าทางด้านนิสสันเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะฮะเป็นตัว minor change ที่คล้ายๆกับนาวาร่านะครับคือเขาก็ไม่ได้เป็น all new นะฮะความนิยมความสนใจก็อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเป็น all new ขึ้นมานะกันณ์เรสซิ่งมองบอกเลยนะฮะว่าน่าสนใจมากๆ แต่ว่าทางด้านตัวนี้ก็ออปชันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของรุ่นถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 4 ก็คือ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Pajero นะครับ มีผลโหวตนะฮะอยู่ที่ 12% คะแนนโหวตอยู่ที่ประมาณ 1,032 คะแนนนะครับ Mitsubishi Pajero นะครับยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะฮะล่าสุดนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่ง Ralliart เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าจริงๆรูปร่างหน้าตาสวยเลยนะครับแต่ว่า Ralliart ในนิยามของหลายๆท่านนะคือแบบแหมน่าจะใส่ของแต่งหรือสมรรถนะอะไรที่มันแบบโหดๆมาให้เราได้เล่นได้สะใจกันนะฮะว่าอย่างนั้นแต่นี่อาจจะมาแค่ลายสติกเกอร์อาจจะเสียดายเล็กๆนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยโอเคผ่านเลยนะฮะสวยเลยนะครับแล้วออปชั่นเดิมจริงๆเขาก็เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของ Pajero นี่มาดูทางด้านของที่อันดับ 3 เลยนะครับอันดับ 3 ก็คือ Ford Everest Ford Everest นะครับภายในช่องกันณ์ เรสซิ่งมีคะแนนโหวตอยู่ที่ 20% นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,720 คะแนน Ford Everest นะครับถือว่าเป็นรถที่ดีอันดับต้นๆในตลาดบ้านเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของรถกระบะนะก็คือ Ford Ranger หรือว่าทางด้านของ Ford Everest นี้นะฮะเขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกันถ้าพูดถึงเรื่องสมรรถนะเรื่องออปชันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับในตลาดประเทศไทยเรานะฮะนี่คือต้องบอกว่านี่ขนาดเปิดมาหลายปีแล้วนะฮะตัวนี้โมเดลคล้ายๆอย่างเงี้ยใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ออปชันนะครับรูปร่างหน้าตายังถือว่าดีที่สุดในประเทศไทยเราอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของผลโหวตที่อันดับ2นะครับอันดับ2ผลโหวตก็คือ Isuzu Mu X Isuzu Mu X นะครับมีผลโหวตอยู่ที่ 23% นะครับคะแนนโหวตอยู่ที่ 1,978 คะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,900 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีทองปีหนึ่งเลยนะครับของทางด้านของ Isuzu Mu X นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูของปีก่อนๆนะที่ไม่ใช่รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ Mu X นะครับก็คะแนนโหวตเขาจะอยู่แบบแหมต้องบอกว่ากลุ่มลังท้ายเลยนะฮะคะแนนโหวตแต่ว่าปีนี้นะครับปีนี้ไม่ธรรมดานะฮะสำหรับทางด้านของ Mu X ขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 ไม่ว่าจะเป็นตัวของยอดขายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผลโหวตนะก็ต้องบอกว่าแหมรูปร่างหน้าตาดูดีเลยนะฮะดูหรูหราเลย ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับราคาไม่แพงมากด้วยนะฮะราคาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะฮะก็ต้องรอดูว่าปีหน้าจะมีอะไรเจ๋งๆมาให้ดูนะฮะสำหรับ Mu X ทีนี้มาดูทางด้านของผลโหวตอันดับหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยทิ้งห่างคู่แข่งมากเลยนะครับก็คือทางด้านของ Toyota Fortuner Toyota Fortuner ได้รับผลโหวตนะครับอยู่ที่ 36% เลยนะครับคะแนนโหวตอยู่ที่ประมาณนะครับ 3,096 คะแนนนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าทิ้งห่างคนอื่นเยอะมากเลยนะฮะอันนี้ทิ้งห่างเนี่ยไม่ได้เฉพาะผลโหวตนะครับอันนี้ยอดขายก็ทิ้งห่างด้วยมันก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่ารถในกลุ่มเนี้ย segment นี้นะฮะในบ้านเราเนี่ย Fortuner เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แบบโอ้โหมันเร้าใจจริงๆนะฮะรูปร่างหน้าตาก็ถือว่าโดนตาโดนใจคนไทยนะครับสมรรถนะการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าไม่ด้อยกว่าของแบรนด์อื่นเลยนะฮะก็เป็นปีทองนะฮะแหมจริงๆก็ทุกปีนะฮะทางด้าน Fortuner เนี่ยแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับถ้าเกิดว่านับยอดขายนะฮะนับผลโหวตนับความชื่นชอบชื่นชมอะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นเบอร์ต้นๆตลอดกาลนะฮะในตลาดประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นทางด้านของผลโหวตในช่องกันเรสซิ่งนะฮะขออนุญาตย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการให้คะแนนแบบผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ได้เป็นการให้คะแนนโดยวัดจากอะไรนะครับ อันนี้คือวัดจากความนิยม และก็ไม่จำกัดเหตุผลด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านเนี่ยอาจจะชอบรูปร่างหน้าตาบางท่านอาจจะชอบเรื่องซ่อมง่ายดูแลง่าย บางท่านชอบสมรรถนะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือท่านชอบอะไรก็สามารถโหวตได้นะครับ นี่คือที่สุดแห่งปีของช่องกันเรสซิ่งนะครับของฝั่งรถกระบะและรถ PPV นะครับไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ